พูดให้กินหลายรอบ
สดชื่นเหมือนยืนบนไหล่เขา อร่อยไหม
อร่อย
50 บาท
อะไรลอง
มันมีประโยชน์
อะไรมีประโยชน์
วิตามินซี
โอ้เออมา
ก็เธอบ่นว่าหิวอ่ะ
เออมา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 เห็นพูดหลายรอบแล้วมา เดี๋ยวจะกิน ไม่เอาน้ำไม่เย็นก็กินไม่อร่อย
อร่อยเหมือนกัน
ไม่เอาเอาน้ำเย็น
แล้วก็ไปเอาน้ำเย็นมา
โอ้ย เอา น้ำเย็นเฮ้ย ให้กินมีประโยชน์ กินแล้วจะได้สดชื่น เขาว่านะ กินก็กิน พูดให้กินหลายรอบ มันนะ สดชื่นจริงหรือเปล่า
สดชื่นเหมือนยืนบนไหล่เขาสดชื่นเหมือนยืนบนไหล่เขา
<laughs> มา โอ้ย ยอด
อร่อยไหม
เหมือนน้ำส้มอ่ะ มาแล้ว อร่อย
50 บาท แก้วละ50 เอาตังมากินไปแล้วอะ
เธอให้เขากิน
เอาตังมากินไปแล้วก็ใช่ก็ให้กิน
โอ้โหก็เธอให้เขากินเองอ่ะ
เอาก็เธอก็กินเองอะ
โอ้โหมีนไม่ใช่แล้ว
เธอบอกอร่อยนี่อร่อยก็เอาตังมาแก้วละ50
มีแค่
บาทแก้วละ50 บาท
ก็มีแค่เนี้ย
ต้นทุนเขามาเยอะมา ขอบคุณที่อุดหนุนขอบคุณที่อุดหนุน